มามาค่ะ ป๊าดสิเบิดแล้ว มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เผ็ดอยู่เด้นี่ ปูม้าบ่มีไข่เด้อมื้อนี้ ใส่ไหลบัวนำ ตำยกร้าน
มันมีแต่เนื้อ
ค่ะ
เนื้อเหมือนส้มเลย
ทำไมถึงว่าตำยกร้านวะติ
ไม่รู้
เหมาเบิดซุอย่างที่อยู่ในร้าน
ของเหลือก็เอาหมดแล้ว ปูมันตัวใหญ่จัง
ใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก
แม่กินปูให้ดูหน่อยสิ
หืม อยากให้กินปูให้ดูเหรอ หืม แซ่บอยู่ข้างๆ ระวังติดคอเด้อ ป๊าด ฟังแต่เสียงเนี่ย <laughs> อื้อหือ สุดยอด ไม่มานั่งกินออกสื่อนะ ป๊าด มื้อนี้ถาดใหญ่มาก กี่บาทแม่โรนครกนี่ 120 ลูกสาว สวัสดี FC สุผู้สุคนเด้อค่ะ มามา ตำยกร้าน คุณแม่ลวกเส้นข้าวปุ้นเจ้าของใส่แล้วก็ลวกหมึกใส่ ร้านเพิ่นสิมีกุ้ง มีปู แล้วก็หอย แบบนี้หมึกอยู่ในตู้ จะได้ลวกเพิ่ม เพิ่นไปกินเบิดบ่ หมดแล้วเหรอคะ มาเด้อ มาเด้อ อื้อหือ หมดแล้ว เก่งมากเลย หมดแล้วค่ะ โผล่หน้ามาให้แม่ๆดูด้วยสิลูก อร่อยไหมคะ <laughs> อ่ะ